หนังสือพิมพ์คมชัดลึกจัดประกาศผลรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 9 คนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังร่วมงานคึกคัก หนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะจัดพิธีมอบรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 9 ให้กับคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ปีนี้ค่ะมีการมอบรางวัลทั้งหมด 5 ประเภท 36 รางวัลด้วยกันค่ะ โดยเปิดงานมอบรางวัลในประเภทเพลงไทยลูกทุ่งทั้ง 9 รางวัล ซึ่งรางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมตกเป็นของครีมอาสยาม นักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมเป็นของกุ้งสุธิราช และเพลงยอดเยี่ยมเป็นของไหมไทยใจตะวันจากบทเพลงมนต์เพลงลูกอีสาน ตามมาด้วยรางวัลประเภทเพลงไทยสากลอีก 7 รางวัล ซึ่งศิลปินหญิงเดี่ยวยอดเยี่ยมเป็นของธีรนัย ณ หนองคาย เจ้าของบทเพลงเสียงสะท้อนในละครมงกุฎดอกส้ม ศิลปินชายเดี่ยวยอดเยี่ยมเป็นของนักร้องโอเปร่าณัฐพรธรรมาธิเพลงยอดเยี่ยมเป็นของชรัตเฟื่องอารมณ์จากบทเพลงน้ำพริกถ้วยเก่า ขณะที่วงสล็อตแมชชีนคว้าไป 2 รางวัล คือศิลปินกลุ่มยอดเยี่ยม และอัลบั้มยอดเยี่ยมค่ะ ส่วนประเภทภาพยนตร์มีทั้งหมด 7 รางวัล ภาพยนตร์เรื่องลัดดาแลนด์คว้าไปถึง 4 รางวัล คือบทภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม นักแสดงหญิงสมทบยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม และภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ทำรายได้ไปกว่า100 ล้านในไทย แต่ยังเป็นหนังไทยที่ทำรายได้สูงสุดในต่างประเทศเมื่อปีที่แล้วอีกด้วยค่ะขณะที่ภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงคว้าไป 2 รางวัล คือนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และนักแสดงชายสมทบยอดเยี่ยม ด้านภาพยนตร์เรื่องฝนตกขึ้นฟ้าคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครอง จากบทบาทตุ่นโดยปีเตอร์นพชัยค่ะ ขณะที่ประเภทละครมีทั้งหมด 7 รางวัล ช่อง 3 คว้าไปครองทุกรางวัล โดยดอกส้มสีทองคว้าไป 2 รางวัล คือรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยม และนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่ชมพู่อารยาจากบทบาทเรยาค่ะ
เรียกว่าดีที่สุดในชีวิตเลยนะคะให้กับชม
คือทุกๆอย่างจากละครเรื่องดอกส้มสีทองก็คือทำให้เราแบบเนาะอิ่มอะ happy ดีใจค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ยังมีรางวัลตามมาให้เราอีกก็ถือว่า ยิ่งกว่าดีใจ
ละครรอยไหมคว้าไป 2 รางวัล คือรางวัลละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยม และนักแสดงหญิงสมทบยอดเยี่ยมจากบทผีอีเมยค่ะ
รางวัลที่ได้นี้มันเกิดขึ้นจากความอดทนด้วยนะคะมานอกเหนือจากการแสดงแล้วเพราะว่าบทที่ได้รับเนี่ยนะคะมัน สาหัสพอสมควร
ละครคู่เดือดคว้าไป 2 รางวัลเช่นกัน คือนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม และนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากบทบาทไอ้ดำหรือปอณัฐวุฒิค่ะ
เวลาเราทำงานเนี่ย จริง ๆ แล้วสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการประกาศผลรางวัลแล้วมีชื่อเราติดเข้าชิง1 ใน 5เนี่ยทุกคนก็อยากมาแล้วนะ อยากมาร่วมแล้ว แล้วถ้าเกิดเราได้รางวัลด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าให้เกียรติทั้ง4ท่านที่ได้เข้าชิงด้วยนะครับขอบคุณมากแล้วก็แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น พอเราได้เนี่ยวันนี้เรานอนหลับฝันดีแน่นอนขอบคุณมากครับ
ด้านละครเรื่องตะวันเดือดคว้ารางวัลผู้กำกับโทรทัศน์ยอดเยี่ยมไปครองค่ะ ปิดท้ายกันที่รางวัล Popular Vote ที่มาจากผลโหวตของประชาชน ได้แก่นักร้องเพลงลูกทุ่งยอดนิยม ได้แก่อ๊อฟ ศุภณัฐนักร้องเพลงไทยยอดนิยมเป็นของบี้สุกฤษฎิ์ที่งานนี้มีแฟนคลับมาเชียร์อย่างท่วมท้น ขณะที่นักแสดงชายและหญิงยอดนิยม เป็นของณเดชน์ คูกิมิยะและยายาอุรัสยาค่ะ จุฑาทิพย์ ภักดีกุล รายงาน
ยาย่าณเดชน์ติดงานมาไม่ได้ป้าแจ๋วรับแทนนะคะซึ่งช่อง
รับแทนครับ
3 ก็กวาดรางวัลไปได้ทั้งหมดนี่คือ 7 รางวัลด้วยกัน
ในประเภทของละครนะฮะก็คือทั้งหมดเลยครับ
ละครนะคะ ค่ะยาย่ากับณเดชน์นี่ก็คือได้ในเรื่องของผลโหวตจากประชาชนนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีลุ้นอีกนะคะสำหรับรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะคะคู่นี้หรือว่าละครช่อง 3 จะกวาดรางวัลอะไรมาบ้างก็ติดตามในโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ
ครับมีถ่ายทอดทางช่อง 3 ด้วยนะครับหลังรายการข่าว3มิตินะครับ
ค่ะ